สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับผมแต่ก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด แล้วก็ทำให้รัสเซียเนี่ยยังสามารถดำเนินสงครามต่อไปได้อย่างราบรื่นนะครับผมโดยที่ไม่ได้กระทบต่อประชาชนส่วนใหญ่สักเท่าไหร่นะครับหลายๆคนเนี่ยถ้าคุณไปมอสโกนะตอนนี้พวกเขาก็ยังมีชีวิตปกติสุขอยู่นะครับผมไม่ได้มีแบบความแตกต่างอะไรจากช่วงก่อนสงครามเท่าไหร่เลย สิ่งเดียวที่ดูจะแตกต่างเนี่ยก็คงจะเป็นแบรนด์ต่างชาติหลายๆแบรนด์เนี่ยทยอยกันออกจากประเทศรัสเซียไปนะครับแต่ถามว่าพวกความแบบความเพียบพร้อมของสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วไปเนี่ยยังมีอยู่ครบเลยนะครับผมแล้วผมก็ได้คุยกับคนรัสเซียตอนที่ผมไปภูเก็ตมาด้วยนะเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกปกติดีแล้วก็ยังออกมาเที่ยวได้ไม่ได้เป็นเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อะไรแต่อย่างใดนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ผมงงงวยเป็นอย่างมากว่าแบบเฮ้ยในช่วงเวลาสงครามเนี่ยมันควรจะเป็นช่วงที่แบบข้าวยากหมากแพงมากๆเลยไม่ใช่หรอแล้วก็เรียกได้ว่าต้องมีการเกณฑ์ทหารครั้งใหญ่แน่นอนมันมีการเกณฑ์ทหารไปแล้วครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการเรียกเกณฑ์อีกเลยซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่ผมยิ่งสงสัยยิ่งกว่าเดิมอีกว่าเอ้าแล้วรัสเซียเนี่ยเอาทหารมาจากไหนนะครับในการที่จะส่งทหารไปรบได้โดยที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารเพราะอย่างยูเครนเนี่ยก็เพิ่งมีการเกณฑ์ทหารครั้งใหญ่ไปเองแล้วการเกณฑ์ทหารแต่ละครั้งเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของรัสเซียเองหรือว่ายูเครนเองก็ตามเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยเกลียดการเกณฑ์ทหารสุดๆครับถ้าเกิดว่าคุณเรียกเกณฑ์ทหารมาแล้วก็คะแนนนิยมเนี่ยตกฮวบอย่างแน่นอนปูตินนะครับผมได้เรียนรู้จากการเกณฑ์ทหารครั้งแรกมาแล้วว่าเขาจะไม่สามารถเรียกเกณฑ์ทหารได้อีกถ้าเขาต้องการจะทำสงครามต่อไปและยังให้คะแนนนิยมในประเทศของตัวเองเนี่ยยังพุ่งสูงอยู่ถ้าเกิดว่าเขาเรียกเกณฑ์ทหารมาเนี่ยยังไงซะคะแนนนิยมเนี่ยก็ต้องตกหล่นลงแบบมีนัยยะสำคัญเลยแหละคือมันอาจจะไม่ได้หล่นลงไปถึงกับศูนย์เลยนะแต่มันก็หล่นลงเยอะอ่ะมันเป็นสิ่งที่ผู้นำเนี่ยไม่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ทีนี้เองอ่ะพอไม่สามารถเรียกเกณฑ์ทหารครั้งใหม่ได้คือมันจะเรียกได้ต่อเมื่อมันแบบไม่ไหวจริงๆแล้วมันแบบเฮ้ยหาทางไปต่อไม่ได้อ่ะก็อาจจะต้องเรียกถูกไหมแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ารัสเซียจะสามารถเล่นแร่แปรธาตุและหาทหารมารบได้ครับทางที่จริงๆแล้วอ่ะยอดการตายที่รายงานออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยถูกไหมถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มียอดแบบเป็นทางการรายงานออกมานะแต่จากหลายสื่อเนี่ยก็ประเมินกันไว้หลากหลายมากๆนะครับผมตั้งแต่ช่วงแบบแสนกว่าคนสองแสนกว่าคน ยันไปถึง สามแสน สี่แสน ห้าแสน ซึ่งอาจตีกันกลมๆเนี่ยนะครับตีสักช่วง หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน เราอาจจะบอกได้ว่าณตอนนี้รัสเซียอาจจะสูญเสียทหารไปแล้วสัก สองแสน คนถึง สามแสน คนแล้วกันไม่สามารถระบุเป๊ะๆได้อันนี้พูดกันตามจริงเพราะว่าหลายๆสื่อเนี่ยมันบอกกันไม่เท่ากันเลยแล้วมันก็หาความจริงในนี้ได้ยากมากๆเพราะว่าหลายๆสื่อเองทุกสื่อมันก็มีความเอ็นเอียงไปหมดไอ้สื่อที่รายงานน้อยมากๆเนี่ยมันก็อาจจะเอียงไปข้างรัสเซียเยอะไอ้สื่อที่มันรายงานโคตรบรมโคตรเยอะเลยโอ้โหตายกันเนี่ยบางทีศึกเดียวตายไป ห้าหมื่น คนมันแบบมันก็อาจจะดูเยอะเกินไปหน่อยนะครับผมคือมันก็เอียงไปฝั่งของยูเครนเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้คำพูดได้ว่าขอตีเลขกลางๆแล้วกันอยู่ที่สัก สองถึงสาม แสนคนเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆแล้วก็อันเนี้ยค่อนข้างจะแน่ชัดเลยว่าในการรบในครั้งนี้เองเนี่ยรัสเซียน่าจะเสียทหารเยอะกว่ายูเครนอย่างแน่นอนยูเครนเองถามว่าเสียเยอะไหมก็เสียเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่อันเนี้ยต้องอย่าไปดูตัวเลข Official นะเพราะว่าตัวเลข Official อ่ะมันน้อยกว่าความเป็นจริงเยอะเป็นอย่างมากเราต้องดูแบบจากหลายๆสื่อที่มันเป็นกลางอ่ะประเมินกันหน่อยยูเครนเนี่ยก็น่าจะเสียหายเยอะมากๆเลยแหละแต่ตรงนี้ไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดออกมาแต่หลักฐานที่บอกได้อย่างชัดเจนก็คือการที่ยูเครนเนี่ยต้องเกณฑ์ทหารอยู่เรื่อยๆเลยเลยครับผมและจำนวนเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆจนขนาดที่ว่ายูเครนเนี่ยต้องแก้กฎหมายลดอายุผู้ชายที่เข้าเกณฑ์ในการเกณฑ์ทหารลงนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำแบบนี้กันเพราะว่าถ้าดึงเด็กที่เด็กมากๆเลยอ่ะมันเหมือนดึงประชากรที่เป็นอนาคตของชาติมาใช้นะครับผมเพราะฉะนั้นในประเทศในยุคใหม่ในสงครามยุคใหม่อ่ะถ้ามันไม่แบบไม่ลำบากมากๆจริงๆอ่ะมันไม่ขาดแคลนคนจริงๆอ่ะมันไม่มาลดอะไรแบบนี้หรอกนะครับผมก็เรียกได้ว่ายูเครนเองอ่ะหนักมากๆในด้านของจำนวนทหารณตอนนี้แต่รัสเซียเนี่ยยังคงสามารถดำเนินสงครามต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ายังสามารถส่งกำลังพลเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ได้มาจากยูเครนเนี่ยสี่แคว้นอ่ะเยอะมากกว่าเดิมนับแสนคนเลยนะครับถามว่าทำไมรัสเซียถึงทำแบบนั้นได้นะครับผมก็นับได้ว่าเป็นกลยุทธ์ที่แจ๋วมากๆแล้วกันนะในทางเชิงการทหารนะครับผมรัสเซียเองเนี่ยไม่ต้องเกณฑ์ทหารเพราะว่ารัสเซียใช้ทหารที่สมัครใจมารบเองนะครับแล้วถามว่าทำไมรัสเซียถึงสามารถทำแบบนั้นได้ประเทศรัสเซียใหญ่มากๆแล้วก็มีประชากรเยอะกว่ายูเครนมากๆทีนี้เองอ่ะรายได้มันก็อาจจะกระจายกันออกไปครับในบริเวณฟาร์อีสต์หรือว่าทางตะวันออกมากๆของรัสเซียที่อาจจะเป็นชนบทหน่อยอะไรแบบนี้รายได้ของคนมันก็น้อยนะครับผมรัสเซียก็ใช้วิธีเลี่ยงการเกณฑ์ทหารโดยการเปิดรับสมัครทหารเนี่ยแล้วก็ให้เงินจำนวนเยอะมากๆนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยส่งผลสองอย่างครับให้เงินจำนวนเยอะมากๆเนี่ยจูงใจคนมาได้เยอะเลยเพราะว่าอย่างบางคนที่มาจากชนบทมากๆเลยเนี่ยเงินเหล่านี้มันมากกว่าเงินเดือนทั้งปีของเขาอีกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาได้เงินมาปุ๊บเขาจะตายเร็วไม่เร็วอันนี้ไม่รู้นะครับผมบางคนอาจจะอยู่ได้หกเดือนบางคนเดือนเดียวก็ปิ้วไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามาสมัครเป็นทหารเนี่ยไม่ได้เป็นทหารรับจ้างนะทหารรับจ้างอ่ะอาจจะไม่ได้ค่าตอบแทนถ้าเกิดคุณตายไป แต่ถ้าคุณเป็นทหารเนี่ยคุณจะได้เงินเดือนเยอะ แล้วก็สองนะครับถ้าเกิดคุณตายเนี่ยคุณจะได้เงินกลับไปที่บ้านอีก ตรงนี้มันเป็นเหมือนสองเด้งก็คือหนึ่งเลยได้ทหารมารบโดยที่ไม่ต้องเกณฑ์ทหารสองนะครับผมถ้าเกิดทหารตายเนี่ยอ่ะก็จ่ายเงินเดือนไม่ต้องนานมากเท่าไหร่ถูกไหมอาจจะจ่ายเงินก้อนให้ที่บ้านไปจบแล้วไอ้เงินตรงนี้พอกลับไปที่บ้านนะครับผมก็จะเอามาใช้ในเศรษฐกิจรัสเซียต่อทำให้เศรษฐกิจมันเดินต่อไปได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจมันรันต่อไปได้แล้วก็ทำให้มีทหารมารบได้อยู่เรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องเรียกเกณฑ์ทหารที่จะทำให้คะแนนนิยมของตัวเองเนี่ยต่ำลงเป็นอย่างมากแต่ถามว่าวิธีนี้เองเนี่ยมันสามารถทำได้อย่างยั่งยืนขนาดนั้นไหมก็เรียกได้ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ทำได้มากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นแค่หนึ่งในกลยุทธ์ที่สามารถดึงทหารมาจากในประเทศตัวเองแต่ยังมีอีกหนึ่งกลยุทธ์ครับที่เรียกได้ว่าง่ายกว่าสบายกว่านั่นก็คือไปหานักรบต่างชาติมาจากประเทศที่ยังจนกว่าหรือว่าประเทศที่เศรษฐกิจเนี่ยกำลังพัฒนาอยู่ก็จ่ายค่าจ้างให้แพงหน่อยแล้วก็ให้มารบนะครับผมตายก็ตายไปไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถือมาในฐานะของทหารรับจ้างไงไม่ต้องมาให้เงินอะไรเยอะแยะมากมายบางคนมาเดือนเดียวก็ตายแล้วบางคนมาสองอาทิตย์ก็ตายแล้วบางคนมาอาจจะอยู่ได้นานหน่อยอันนั้นก็โชคดีไปนะครับแต่โดยรวมเนี่ยถ้าดูในภาพรวมอ่ะมันก็ยังสามารถนำคนนำคนมารบได้เรื่อยๆแล้วก็มีคนสมัครมาเนี่ยจากนานาชาติมากมายนะครับผมก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยยังสามารถดำเนินการรบครั้งนี้ต่อไปได้โดยที่พวกเขาเองเนี่ยไม่ต้องมาเกณฑ์ทหารใหม่แล้วก็ยังรักษาคะแนนนิยมของปูตินเอาไว้ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World โลกประวัติศาสตร์บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ